สวัสดีค่ะ สุรีศรีทะเลยนำข่าวมาฝากเช่นเคยค่ะ ไปติดตามภารกิจนายกรัฐมนตรีกันค่ะนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีนะคะได้ลงพื้นที่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นสักขีพยานในพิธีส่งมอบโครงการขุดลอกและเพิ่มศักยภาพแม่น้ำปิงระยะเร่งด่วนค่ะ หลังจากปี 2567 ที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้เผชิญอุทกภัยครั้งใหญ่นะคะ ซึ่งรัฐบาลก็ได้เร่งสนับสนุนงบประมาณกว่า 355 ล้านบาทนะคะเพื่อขุดลอกและปรับปรุงแม่น้ำให้รองรับน้ำหลากได้มากขึ้นค่ะ และผลชัดเจนนะคะในปีนี้ปี 2568 แม้จะมีพายุหลายลูกนะคะฝนตกหนักครั้งนะคะ แต่แม่น้ำปิงกลับรับน้ำได้ดีค่ะ ไม่ล้นตลิ่งช่วยลดผลกระทบต่อประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างมากค่ะ อีกทั้งนะคะนายกยังได้แถลงผลการปฏิบัติการตัดหมอกเวียงแหงจากกรณีเรียกผลประโยชน์จากคนต่างด้าวนำไปสู่การเปิดโปงการทุจริตเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์อาศัยถาวรแก่ต่างด้าวโดยมิชอบ และเป็นครั้งแรกนะคะมีการออกหมายจับถึงระดับนายอำเภอ ย้ำชัดว่ารัฐบาลไม่ปกป้องคนผิดแน่นอน อีกทั้งภารกิจสำคัญในครั้งนี้นะคะคือการปฏิบัติการสกัดกั้นยานรก ระหว่างวันที่ 13 ถึง 19 พฤศจิกายน 2568 สามารถยึดทรัพย์ยาบ้าได้กว่า 11 ล้านเม็ดไอ 500 กิโลกรัม และอายัดทรัพย์ขบวนการยาบ้าได้หลายรายการ ทั้งปิดเส้นทางลำเลียงตั้งแต่ชายแดนถึงพื้นที่ชั้นใน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะสะท้อนถึงการเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดแบบตัดวงจรทั้งระบบ ตั้งแต่ผู้ผลิตผู้ลำเลียง ไปจนถึงเครือข่ายการเงิน เพื่อให้คนผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างเด็ดขาด
สืบเนื่องมาจากกรณีการทุจริตเรียกรับผลประโยชน์ในการขอมีสถานะคนต่างด้าวเข้าเมือง โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งสื่อมวลชน เรียกว่าส่วยสัญชาติ รัฐบาลได้เห็นว่านี่คือการบ่อนทำลายหลักนิติรัฐ นิติธรรม และเป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ จึงได้สั่งการให้กระทรวงมหาดไทย เร่งรัดการตรวจสอบ และแก้ไขปัญหาโดยทันที วันนี้ 4 หน่วยงาน ซึ่งได้แก่กรมการปกครอง กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ปปท ปปช และ DSI ได้บูรณาการเปิดปฏิบัติการตัดหมอกเวียงแหง เพื่อตรวจสอบและปราบปรามขบวนการทุจริตที่เกี่ยวข้องกับการให้สิทธิอาศัยถาวรแก่คนต่างด้าวโดยมิชอบ และจากการสืบสวนขยายผลก็พบว่าขบวนการนี้มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มจีนเทา ซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติ